Alan story week นี้จะพามายังนิโคเซีย เมืองหลวงของสองประเทศ อบอวลไปด้วยบรรยากาศเมืองเก่า แต่ยังเต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมทางประวัติศาสตร์นะครับ
น่ารักจัง
มีการสู้กันนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ก็เลยถูกแบ่ง เบรกกันเนี่ย
อ่ะ
Good morning.
Good morning. วันนี้ไปไหนครับ
ไปไปไหน
นิ
นิโคเซีย
โคเซีย
ไปมิชูจ้า
โอเค ไปนิโคเซียกัน เป็นเมืองหลวงของ Cyprus นี่เอง ห่างจากที่ปาปอสประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล
Let's go.
Let's go. Bye bye.
Bye bye.
นี่เส้นทางที่เราขับจากปาปอสไปนิโคเซีย ถนนดีมาก ขับง่าย เข้าอุโมงค์แล้ว หนึ่งกิโล ยาวไป ที่นี่เป็นประเทศยุโรปที่พวงมาลัยอยู่ฝั่งเดียวกับที่ไทยเลยนะครับ เจอกันที่นิโคเซียครับ นี่เราเริ่มเข้าตัวเมืองนิโคเซีย
โคเซีย เลฟตูเซีย
ก็คือเมืองนิโคเซียเนี่ยเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเลฟโคเซียนะครับ เราจะพาไปไหนกันก่อนดีครับป๊าป๊า
Wow.
เห็นวอลไหมครับอลัน ไหนครับ โอ้ นี่มันเป็นกำแพงอะไรครับป๊าป๊า
นี่คือ The Walls of Nicosia นะครับ อีกชื่อหนึ่งรู้จักในชื่อว่า Venetian Walls ทำไมถึงชื่อ Venetian เพราะว่าที่ Cyprus เนี่ยมียุคหนึ่งเคยมีกองทัพของเวนิสมาปกครอง ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของของอาณาจักรเวเนเทียนในอดีตด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นกำแพงโบราณของของนิโคเซียนะครับ
นี่ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของกำแพงของนิโคเซีย และตรงนี้
อันนี้ก็เป็น Eleftheria Square ซึ่งเป็น square ก็คือจัตุรัสใจกลางของกรุงนิโคเซียนะครับ เมืองหลวงของ Cyprus นี่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ เป็น square อยู่ตรงกลางเลย
ข้างล่างก็เหมือนจะเป็นแบบร้านคาเฟ่กาแฟอะไรเงี้ย
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโอโอทาวนะครับ เป็นเป็นเมืองเก่าของนิโคเซียนะครับ ที่ที่เดินด้านในเนี่ยผมจะมีตึกตึกเก่าโบราณเลยไปอีกนิดนึงก็จะเป็น checkpoint เป็นด่านนะครับ เป็นด่านระหว่างระหว่างเอ่อ Republic of Cyprus กับ Turkish Cyprus นะครับผม Let's go.
นี่ข้างล่างก็แบบเก๋ๆโอเค ไปกันต่อ นี่ เดี๋ยวเราจะไปเดินย่านเมืองเก่ากันมันเก๋มาก
ที่จอดแล้วก็
เดี๋ยวเราไปหาที่จอดกัน เก๋ๆมากเป็นตรอกซอย น่าเดิน มันก็คือย่านเมืองเก่าหรอปะปะ
อืม
ที่ตึกมันก็ดูแบบเก่าแต่ว่ามันเก๋ๆในตัว สวยไหมครับอลันเมือง
ได้
สวยเนาะอืมเก๋ <laughs> มันก็มีความน่ารักของมัน มันก็จะมีห้างไม่รู้เป็นห้างหรือว่าเป็น
เป็น walking street
อ๋อ walking street
มัน เป็นย่านเดินหมดเลย เนี่ย
อ๋อ
เส้นเนี่ย
น่ารักเก๋แล้วคนยังไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะแบบเก้าโมงครึ่ง มีซาบักก็จะแบบคูลๆเก๋ๆเออน่ารักมากชอบอ่ะ ไซปรัสก็เป็นเมืองหนึ่งที่แบบแมวเยอะ นี่ดูสิ ตามตรอกซอกซอย เก๋ๆ
โอ้โหนี่สวยไหม
อันตึก
นี่มันเป็นบ้านเก่าๆใช่ไหมนี่เราก็อยู่ในตรอกในนิโคเซียนะครับ ดูสังเกตบ้านนะครับ เป็นบ้านแบบโบราณโบราณนะครับผม
อืม
น่าจะเป็นแบบศิลปะสมัยกรีก
ที่นี่หลักๆเขาก็พูดภาษากรีกปะปะปะภาษากรีก แต่เขาก็ใช้ภาษาอังกฤษกันได้ดีมากโอ้สวยงามมาก
โล
ฮัลโหล นิโคเซียเนี่ยเป็นเมืองที่แปลกประหลาดมาก เพราะว่าเป็นเมืองหลวงของไซปรัสนะครับ แต่จริงๆไซปรัสเนี่ยก็แบ่งเป็นสองฝั่งนะครับเออง่ายๆคือเป็นสองประเทศ ก็คือไซปรัสที่เรียกว่า Republic of Cyprus ที่เราอยู่ณปัจจุบันสาธารณรัฐไซปรัสนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับเอ่อก็จะเป็นเอ่อ Turkish Cyprus นะครับผม คือแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นประเทศเดียวกันนะครับ สมัยกรีก กรีกก็มาปกครองนะครับ และต่อมาก็ช่วงออตโตมันก็มาปกครอง ก็มีการอพยพคนของตุรกีเนี่ยเข้ามาอยู่ในไซปรัสเป็นจำนวนเยอะด้วยเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ต่อมาเมื่อออตโตมันเนี่ยล่มสลายในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยอังกฤษก็เข้ามานะครับ อังกฤษเข้ามาก็ใช้วิธีการปกครองแบบเขาเรียกว่าเอ่อ divide and rule ก็คือแบ่งแล้วก็ปกครองนะครับ เข้าใจว่าตำแหน่งประธานาธิบดีของไซปรัสเนี่ยก็ให้เป็นคนเอ่อกรีกนะครับ แล้วก็ตำแหน่งรองประธานาธิบดีเนี่ยก็ให้เป็นคนตุรกี แต่อยู่ไปอยู่มาเนี่ยมันก็มีความไม่พอใจกันเกิดขึ้นนะครับเอ่อคนกรีซนะครับก็มีจำนวนเยอะกว่าเนี่ยเขาอยากปกครองทั้งหมด แล้วก็ร่วมมือกับเอ่อตอนนั้นก็เป็นเป็นประเทศกรีซนะครับมามายึดอำนาจนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะปกครองเป็นเป็นประเทศเดียวเอ่อโดยคนคนกรีซกรีซไซปรัสอะไรประมาณนี้นะครับ แต่หลังจากที่มายึดเอ่อว่ารัฐประหารเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอ่อต่อมาเนี่ย ตุรกีก็ไม่ไม่ยอมก็เลยเข้ามายึดนะครับ แล้วก็มีการบุกเข้ามาจากตุรกีทหารจำนวนมากเอ่อเพื่อยึดครองนิโคเซีย แล้วก็ไซปรัสฝั่ง northern ทางภาคเหนือนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยมีการแบ่งเป็นสอง สอง สองฝั่งนะครับ ก็จนถึงทุกวันนี้นะครับก็ไซปรัสก็ยังแบ่งนะครับกันอยู่นะครับ ฝั่งที่เป็นเอ่อเป็น Republic of Cyprus เนี่ยก็คือทุกประเทศนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะให้การรับรองนะครับ รวมถึงเป็นสมาชิกของของยุโรปด้วยนะครับผม แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งที่เป็น Turkish Cyprus เนี่ยก็จะเป็นแค่เข้าใจว่ามีแค่เพียงตุรกีนะครับที่ที่รับรองให้การเป็นประเทศนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคือทั้งทั้งสองทั้งสองไซปรัสเนี่ยก็มีเมืองหลวงด้วยกันก็คือนิโคเซียที่นี่นะครับ แต่ถ้าเราข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นนิโคเซียอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีcheckpoint ในการข้ามด่านนะครับ ระหว่างระหว่างสองประเทศนี้อยู่นะครับเอ่อที่เราเห็นด้านบนคือเป็นธงของไซปรัส Republic of Cyprus แล้วก็มีธง อี ยู ก็คือเป็นสมาชิกของของยุโรปนะครับ แล้วก็ถ้ามองไปไกลๆฝั่งนู้นก็จะมีธงสีแดงๆ จะเป็นธงตุรกี แต่ว่าเห็นไม่ค่อยชัด อันนี้ก็เป็น checkpoint นะครับ เป็นเป็นจุดตรวจเพื่อที่จะข้าม ไปอีกฝั่งหนึ่ง
มันก็คือย่านเมืองเก่าเลยใช่ไหมป๊าป๊า
อืม แต่เราเข้ามา เราไปดูในกรอบ นี้นะครับ เราลองสังเกตดูตรงนี้จะมีกำแพง กั้นนะครับ จริงๆโซนตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็น buffer zone ก็คือกั้นระหว่างระหว่าง cyprus นะครับสองสองฝั่งด้วยกันนะครับ ลองสังเกตดูจะมีบ้านโบราณบ้านเก่าเลยแต่แต่ก่อนที่จะเขาจะแยกกันเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบที่อยู่อาศัยแต่หลังจากนั้นเนี่ยมีการสู้กันนะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ก็เลยถูกแบ่งแล้วก็ขีดเป็นเส้นพรมแดนระหว่างสองฝั่งนะครับผมไอ้ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับจะลองสังเกตได้นะครับแผนที่เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสอง cyprus นะครับแล้วก็บ้านเนี่ยที่อยู่ตรงตรงตรง checkpoint เนี่ยก็เลยก็เลยต้องต้องต้องแบบเอ่อร้างไปด้วยเลยนะครับนี่ลองสังเกตดูนะครับ
โอ้ cat น่ารักจังตอนนี้ Hello cat น่ารักไหม <laughs>
ช่วงที่เขามีการแบ่งเนี่ย คนที่เป็นกรีซไซปรัสเนี่ยมันก็จะมีทั้งที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งดังนั้นเนี่ยเขาก็จะให้อพยพมาอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งที่เป็น นิโคเซียที่ที่ที่เป็น Republic of of Cyprus ส่วนคนที่เป็น Turkish เนี่ยที่อยู่ฝั่งนี้ก็ต้องอพยพออกไปนะครับเพื่อที่จะแบบแบ่งกันอยู่นะครับอย่างชัดเจนแล้วก็เป็น conflict ที่เกิดขึ้นมา มาอย่างยาวนานนะครับทุกวันนี้ก็ก็ยังแบบ มีปัญหากันอยู่แต่ก็มันก็มี movement มีเขาเรียกว่ามีการเคลื่อนไหวทางการเมืองเหมือนกันที่พยายามที่จะรวมประเทศอีกรอบหนึ่งนะครับก็เป็นหนึ่งในกระบวนการที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันด้วยนะครับ
นี่จุดนี้ก็กลายเป็นแบบตึกร้างไปเลย
แทบจะไม่มีคนอยู่แล้วแต่แถวเนี้ยมันกลายเป็นโซนเขาเรียกว่า buffer zone
จริงๆ ถ้ามันยังอยู่นี่มันก็สวยมากๆอ่ะ
ใช่มันเป็นมันเป็นเมืองเก่า
อันนี้กลายเป็นแบบดูเงียบไปเลย
เนี่ยมันก็จะมีกำแพงอย่างนี้กั้น
สวยจัง
กำแพงอย่างนี้กั้นด้านในก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบเขาเคลียร์ไม่ให้ใครอยู่ คล้ายๆกับว่าเอ่อ
อืม
no man land ก็คือไม่มีใครอยู่ ก็คือเป็นจุด buffer ก็คือกันชนระหว่างสองประเทศ แล้วก็ให้ ยู เอ็น น่าจะ ยู เอ็น เป็นคน control
อืม
โอ้รถอะไรนะ
รถเก๋
มันก็เป็นเมืองที่แบบสวยงามนะ เมืองโบราณ
ๆมันเก๋มาก แล้วท้องฟ้าก็สวยมากวันนี้ ชอบจัง คือมันถ่ายมุมไหนมันก็รู้สึกว่า ว้าว มันดูแบบย้อนยุคแบบว่า ดูดีมาก สวยไหมลูกเมืองที่นี่ สวยเนาะ อะไรชอบไหม ชอบ
เอียอยู่ตรงนี้
โอ้
อะไร
ไปดู church
ไปดูข้างหน้าน่าจะเป็นเชิร์ชนี่น่าจะเป็นโบสถ์ อันนี้น่าจะเป็นแบบแกลเลอรี่ที่โชว์รูปภาพรูปถ่ายอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟเก๋
เบรกก่อนไม่ไหวแล้ว
ๆอ่ะ มานั่งชิลร้านนี้ละกัน
เบรกเก๋ๆมากเลยอะไรตั้งแต่หนึ่งเก้าห้าสองอ่านไม่ออกภาษากรีก
คนเยอะดีน่าจะดี เออ ร้าน <laughs> นี่เรามานั่งพัก
มิวแจง
What is that?
มิวเซีย
British? No, it's not British Museum.
มันยังปิดอยู่เปล่า
เป็น Art Gallery
Art Galleries เบรกด้วยกาแฟแล้วก็ขนม
ชื่อร้านอะไรนะภาษาอังกฤษมันมีเขียนอยู่
Trio
Tria Tria
Trio Fanaria
Fanaria ง
เป็นไงครับ น่ารักจัง โอ้ <laughs> ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ เก๋ถนนเริ่มครึกครื้นแล้ว นี่ คนเริ่มเยอะแล้วสายๆ
ซอยฝั่งนู้นก็เก๋ดีนะเดี๋ยวเราเดินตามตรอกกันนะครับ ในนี้น่าจะมีของขาย นี่มี souvenir ลองเดินดู
นี่ซอยนี้ก็สวย เก๋ๆ อันนี้ธงชาติกรีซปะ
ใช่ อืมไกลๆฝั่งโน้นไงกำแพงกั้นแล้วก็เป็นตุรกีไซปรัส ธงชาติเป็นบ้าน
ธงชาติสีแดงฝั่งตุรกี
ตุรกีไซปรัส
ไซปรัส ตรงนี้เป็น
เรา พามาชมย่านชายแดนนะครับนี่เป็น ยู เอ็น เขต ยู เอ็น ดูแล
และนี่เรากำลังขับรถพาไปชมตัวเมืองนิโคเซียกันนะครับ
ขวามือนี้นะครับจะเป็นแกลเลอรี่ครับ
Very
ส่วนนะครับตรงนี้นะครับซ้ายมือนะครับก็จะเป็น Cyprus Museum นะครับ ซึ่ง museum แห่งนี้นะครับเป็น museum ที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในไซปรัสเลยครับ
นี่ตอนนี้เรามาแวะช้อปปิ้งที่ห้างตรงนี้มันจะมีวิวห้างที่เห็นไกลๆเป็นอะไรปะปะ
มันก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็คือ Turkish แล้วก็ไซปรัส นี่จะมีธงชาติอยู่
และตอนนี้เรากำลังมาเดินช้อปปิ้งที่ห้างนิโคเซียมอลล์ ไว้เจอกันครับ พักเบรกกิน fruit salad อลันชอบกินผลไม้มาก
อ่ะ
โอ้ fruit salad
อร่อยป่ะเอา
อืม และนี่ก็คือเป็นวิวจากห้างที่เรากำลังเดินส่วนใหญ่ห้างเขาก็จะแบบออกมานอกเมืองนิดนึง
โอ้
น่าช็อปอยู่นะ
ยาย
Mango yeah โอเคป๊าป๊าโต๊ะที่เราจองไว้ได้พอดีเลย ไปกินข้าวกันครับ
เย้
โอเค อ่ะ ลองกินดูสิอร่อยเปล่า
ร้อย
อืม เป็นออเดิร์ฟเสิร์ฟขนมปังก่อน นี่ของอลันมาแล้ว
ไหนน้องยาว
โอเค จิ้มซอสโก อืม
โอ
อันนี้อีกหนึ่งจานของพวกเรา
้
น่าจะเป็น seafood platter เนาะ
สำหรับหนึ่งค
<laughs>
สำหรับหนึ่งคนแต่เยอะมาก สำหรับวันนี้พอกันเท่านี้ก่อนนะครับ หากถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอลันด้วยนะครับ หมดแบตแล้ว